อาจารย์รู้สึกยังไงกับการจัดกิจกรรมของชมรมในครั้งนี้ครับที่โรงเรียนของอาจารย์
โอ้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าครูได้สัมผัสกับ คุณถาปกรณ์เอ้ย <laughs> ถาปนนท์ขอโทษทีนะครูก็มีความรู้สึกประประทับใจว่าเอ๊ะเป็นเด็กหนุ่ม แต่มีความรู้สึกโอ้โหมุ่งมั่น ครูได้เฝ้าติดตามผลงานจาก เฟซบุ๊ก ก็รู้รู้เลยว่าได้ข้อมูลอะไรหลายๆอย่างจากชมรม แล้วก็ วันนี้ครูมีความรู้สึกเลยว่า ชมรมนี้เป็นตัวอย่างให้เด็กๆโรงเรียนนี้ ได้มีความมุ่งมั่นว่า ไม่จำเป็นต้องจะต้องมีอะไรเบื้องหลังสมมุติมีเรื่องของเงิน หรือว่าผู้ใหญ่ แต่ก็ชมรมนี้ได้ได้ดิ้นรนด้วยตัวเองจริงๆนะคะครูก็ฝากเด็กหลายๆคนให้มองพี่ไว้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะ หนูมีความรู้อะหนูไม่ต้องกลัวเลยหนูมีความมุ่งมั่นหนูมีความรู้หนูมีความตั้งใจก็จะประสบความสำเร็จอย่างพี่ถึงแม้ว่าจะไม่ที่สุดแต่ก็ ในสายตาครูซึ่งเป็นครูมานานเนี่ยครูรู้สึกเลยว่า ภูมิใจ ที่วันนี้ชมรมนี้ได้มาให้ความรู้กับเด็กที่นี่และเป็นเกียรติเลยค่ะ นะคะแล้วก็มีอะไรให้ช่วยเหลือสำหรับชมรมนี้ครูเต็มที่เลยค่ะ
อาจารย์มีอะไรอยากจะฝากไปยังโรงเรียนอื่นๆที่เรายังไม่ได้ไปดำเนินโครงการบ้างไหมครับถึงครูหรือว่าถึงนักเรียนในโรงเรียนแห่งนั้นเชิญครับ
คือเชื่อว่าโรงเรียนทุกโรงเรียนมีเพชรอยู่ แต่เราคือเราไม่สามารถที่จะไปหาเพชรเม็ดนั้นมาได้ แต่วันนี้ครูเชื่อว่า กิจกรรมของชมรมเนี้ย อาจจะไปจุดประกายเพชรของแต่ละโรงเรียน ซึ่งดูจากเด็กๆเนี่ยจากที่เขาก็เออดาดาราศาสตร์แพ้วิชาฟิสิกส์เคมีชีวะที่เขาเรียนอยู่เพราะว่าทางสามวิชาโน้นเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญมากกว่า แต่เชื่อว่าชมรมเนี้ยทำให้เด็กแต่ละโรงเรียนที่สนใจในด้านดาราศาสตร์ซึ่งเด็กคิดว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวแต่ว่าความคิดของครูเนี่ยมันไม่ได้ไกลตัวเลยเพราะสามวิชาหลักที่เขาเรียนอยู่อะ มาจากวิชานี้ทั้งสิ้น ค่ะ
ครับไงทางชมรมต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ศิริลักษณ์ทองศาสตร์นะครับ ที่ได้รับให้การสนับสนุนชมรมนะครับ IYASA เข้ามาทำโครงการยังโรงเรียนนะครับวิทยาวรรณาลัยในวันนี้นะครับยังไงต้องขอกราบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยสวัสดีครับ
ยินดีมากค่ะ ขอบคุณ